ไข่ใส่เลย ประมาณนี้ อ่า นี่ครับข้างล่างผมมีกองไข่ระเบิดเขาเรียกว่าไข่ระเบิดแล้วก็มีไข่เป็ดที่ทอดเอาไว้นะครับ กินเคียงกันนี่แบบ โอ้สวัสดีครับผม ManCanCook นะครับกลับมาอีกครั้งกับรายการอร่อยตามรอยนะครับวันนี้ก็ยังไม่ไปที่ไหนก็ยังอยู่ที่เมนูที่ได้แรงบันดาลใจจากเพจสร้างสรรค์เมนูไข่นะครับเมนูนี้ก็คือเมนูไข่ระเบิด มาดูว่าเป็นยังไงนะครับเริ่มเลยเริ่มต้นนะครับตอนนี้ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน และเวลาที่ทอดไข่ให้สวยเนี่ยต้องใช้น้ำมันใหม่นะครับโอเค ไฟกลางๆ ไข่ที่ใช้ในเมนูนี้จะเป็นไข่เป็ดนะครับนี่พอน้ำมันร้อน เตรียมไข่ใส่เลยเอาแบบที่ชอบนะ ชอบแบบไหนทำแบบนั้นฟองนี้ไม่ต้องสุกมาก เพื่อจะได้ไข่แดงสวยหลังจากเราเตรียมไข่เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคือเตรียมเครื่องซึ่งเครื่องเนี่ยจะมีผักทั้งหมดสามอย่างคือแครอทถั่วฝักยาวข้าวโพดอ่อน การลวกต้องมีอันดับเพราะว่าถ้าลวกไม่มีอันดับสีจะปนกัน เราจะลวกตั้งแต่สีอ่อนไปถึงสีเข้ม เริ่มต้นจากการลวกข้าวโพดก่อนแต่ก่อนที่จะลวกนะทำน้ำให้เดือดปรุงเกลือเล็กน้อยเพื่อให้มีรสชาตินะครับแล้วก็เตรียมน้ำสำหรับช็อกเขาเรียกว่าเพื่อหยุดความร้อนนะครับอ่าเขาเรียกว่าช็อกน้ำเย็นเริ่มต้นนะครับใส่ข้าวโพดเลยเนื่องจากข้าวโพดเล็กมากแค่พอดีให้ร้อนทั่วนะสักครึ่งนาทีนะครับเอาขึ้นมาโดนน้ำเย็นนะครับเพื่อหยุดความร้อนนะแล้วก็พักได้เลย โอเคเรียบร้อย พอทำสีขาวเสร็จก็ตามด้วยสีเขียวนะ ปึ๊บ แล้วก็พอใส่นี้นะเดี๋ยวดูน้ำจะกลายเป็นสีแดง อันนี้มันเป็นมาลวกแล้ว เสร็จแล้วนะครับสำหรับการลวกตามอันดับนะครับหลังจากนั้นก็จะมาทำเครื่องกันครับเราก็จะใส่ หมูสับลงไปนะครับแล้วผัดให้สุก ว้าวไฟแรงไปหน่อย ใส่น้ำมันนิดนึง สับให้หมูเป็นชิ้นเล็กนะครับ ค่อยๆยีหมู พอเริ่มเห็นหมูเริ่มสุกนะครับ มีสีแต่ยังมีแดงอยู่ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราผัดต่อนะ เราก็เริ่มใส่กระเทียม ซึ่งเป็น กระเทียมที่เราซอยมาแล้วนะครับ จะผัดแบบนี้ให้ พอดีหอมนะ ให้กระเทียมส่งกลิ่นก่อน อ่ะ พอได้ตอนนี้นะ ใส่น้ำสต๊อกนิดนึง ก็ได้รสชาติ อ่า ตอนนี้ใช้ไฟเบาหมดนะครับไม่ได้แรงอะไรไปเรื่อยๆ แล้วก็ทยอยใส่ ผัก ลงไปที่ลวกแล้วนะครับ ทั้งหมด เป็นอันนี้เป็นข้าวโพดอ่อนตามด้วย แครอทนะครับ สังเกตนะการลวกจะได้ทำให้แครอทสีสวยขึ้น แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาว ค่อยๆผัด ให้รู้สึกว่าพอดีร้อนนะ ไม่ต้องผัดเยอะ รู้สึกว่าไปความร้อนไปทั่วกัน เราจะเริ่มใส่มะเขือเทศ อ่ามะเขือเทศเราจะผัดนิดเดียวไม่งั้นสีจะตกนะ ปึ๊บ คลุก อ่าสีสวยแล้ว คราวนี้จะปรุงรสนะครับ ใส่มะเขือเทศสักหนึ่งช้อนนะประมาณ หนึ่งช้อนนิดนึง ซอสพริกจำนวนเท่ากัน แล้วก็ใส่ซอสปรุงรส ไม่ต้องเยอะมาก เดี๋ยวจะเค็ม ตัดด้วยน้ำตาลหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็ลองปรุงดู ใครชอบพริกไทยก็ใส่พริกไทยตอนนี้ได้นะ อ่ะสวยแล้ว อ่ะ พอเสร็จนะ ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่แป้งข้าวโพด ใส่ลงไปเลย นิดเดียวไม่ต้องเยอะ ค่อยๆใส่นะ ผัดเลย พอใส่แป้งข้าวโพดน้ำจะหนืดขึ้น ไฟต้องร้อนนะ นึกถึงราดหน้า ตอนใส่แป้งข้าวโพดเราจะเร่งไฟนิดนึง โอเค น้ำราดหน้าแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกัน อ่า วางไปตรงกลางนี้เลย ให้น่าทาน เสร็จแล้วก็วางไข่ลงไป ไอ้ยะ น่ากินจัง การจัดจานนี้น่าสนใจ แล้วก็อีกสักหนึ่งช้อนวางตรงกลางๆนะ ประมาณนี้ อ่า อีกนิดหน่อยนิดหน่อยให้มันพูนลงนิดหน่อยนะ ให้เห็นไข่แดง โอเค แล้วก็ โรยต้นหอมนิดนึง เสิร์ฟพร้อมพริกน้ำปลา มาถึงเวลาตอนชิมกันครับ ดูว่าจะเป็นยังไงเน่เดี๋ยวแหวกให้ดูก่อนนะ นี่ครับข้างล่างผมมีกองไข่ระเบิดเขาเรียกว่าไข่ระเบิดแล้วก็มีไข่เป็ดที่ทอดเอาไว้นะครับ กินเคียงกันนี่แบบ โอ้สุดยอดมากอืมดีเลยดูดิคือแบบเป็นเมนูที่กินแล้วไม่เบื่อแน่นอนอันนี้คำเล็กหน่อยอืมขอบคุณสร้างสรรค์เมนูไข่นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่ติดตามรายการนี้นะครับ อร่อยตามรอย